สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม วันนี้ป้าดอกไม้ก็มีข่าวดีจะมาบอก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นั่นก็คือช่อง YouTube ของป้าดอกไม้ Avec Altitude หรือว่าป้าดอกไม้กับระดับความสูงนั้นก็ได้ผ่านกฎ ทั้งสองอย่างทั้งสองข้อไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ สี่พัน ชั่วโมง แล้วก็ หนึ่งพัน คนติดตามค่ะทุกคนณวันนี้ป้าดอกไม้มี เอฟ ซี ผู้ติดตามทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า คน ป้าดอกไม้ก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ถ้าไม่มี เอฟ ซี ทุกท่านช่วยสนับสนุนให้กำลังใจอยู่เคียงข้างป้าดอกไม้มาตลอด ช่องของป้าดอกไม้ ก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะ เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็ขอขอบพระคุณ ผ่านคลิปนี้ไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่คอยให้กำลังใจ ป้าดอกไม้ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทน เอฟ ซี มีแต่ว่าป้าดอกไม้ก็มีแต่ความปรารถนาดีนะคะ ให้กับทุกคน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่าน จะคอยอยู่เคียงข้างและให้กำลังใจช่องป้าดอกไม้ Avec Altitude ตลอดไปนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของ เอฟ ซี นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านขึ้นไปชม หิมะค่ะทุกคนครั้งแรกของปีนะคะ ไม่รู้ว่าจะเยอะขนาดไหน เดี๋ยวป้าดอกไม้จะพาไปชมหิมะให้ทุกคนได้คลายร้อนกันนะคะ มาถึงสถานที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็เตรียมพร้อมเลยค่ะ เพราะว่ามันหนาวเย็นค่ะทุกคน มาถึงชาเล่แล้วค่ะ จะพา เอฟ ซี เดินชมหิมะแถวๆนี้แหละนะคะ อุ้ยเย็นทุกคน มาถึงชาเล่แล้วนะคะ หิมะก็เริ่มลงมาแต่ว่ายังไม่หนาเท่าไหร่ค่ะ เอฟ ซี ประมาณสามเซนติเมตรกว่าๆค่ะทุกคนดูค่ะ ไหนเดินไปดู ชาเล่กันสิ หนาวกันไหมเอ่ย กระรอก นกน้อยหายไปไหนหมด <laughs> เริ่มลงมาแล้วค่ะทุกคน ยังไม่เยอะค่ะ แต่ว่า เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ฤดูหนาว โอ้ย ถ้าจะเย็นมากค่ะ เอฟ ซี ดูเป็นก้อนน้ำแข็งเลยค่ะ <laughs> เป็นฟองเล็กๆอ่ะนะคะ เป็นเบาๆค่ะทุกคน <laughs> โอ้ โหย ยังไม่เยอะค่ะ เอฟ ซี แต่ก็เริ่มแล้วค่ะ มาเล่นหิมะด้วยกันค่ะทุกคน <laughs> เขาจะเป็นฟองเล็กๆอะค่ะทุกคนนุ่มๆอะค่ะ ทุกคน มาสัมผัสหิมะด้วยกันค่ะ เห็นไหม เป็นฟองเล็กๆค่ะทุกคน นุ่มดีมากๆเลยค่ะ อ่านะคะ ใครร้อนก็เชิญมาทางนี้นะคะ หิมะเยอะๆค่ะ หิมะเย็นๆสบายค่ะทุกคน ดูค่ะ <laughs> ฟองนุ่มๆค่ะ หนาวเย็นเริ่มมาเยือนแล้วค่ะทุกคน ต้นเมเลสที่เอามาปลูกนะคะ ยังเล็กๆอยู่ เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ หิมะบนเทือกเขานะคะทุกคน หิมะงามๆเย็นๆนะคะทุกคน โอ้ยทุกคน ถุงมือแบบนี้มันกันความเย็นไม่ค่อยได้เลยค่ะ มันก็เริ่มบนเทือกเขาค่ะ ทุกคนก็หิมะนะคะ ทุกคนก็เริ่มลงมาเรื่อยๆทยอยลงมาทุกวันนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็อีกไม่นานก็จะขาวโพลนไปด้วยหิมะเลยค่ะทุกคน ค่ะ ทุกคนวันนี้ป้าดอกไม้ ก็พาขึ้นมารับชมหิมะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ก็มีบ้างลงมาบ้างเล็กน้อยแล้วค่ะ ทุกคนประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนี่แหละนะคะ บรรยากาศข้างบนก็ติดลบหนึ่งนะคะ หนาวเย็นค่ะทุกคน เพิ่งมาถึงบ้านค่ะทุกคนเย็นมือค่ะ ข้างบนภูเขานะคะ ที่พา เอฟ ซี ขึ้นไปชมหิมะนั้นก็ติดลบหนึ่งนะคะ ติดลบหนึ่งองศาก็เย็นเย็นหนาวเย็นพอสมควรค่ะทุกคน <laughs> สำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ